สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจอ Samsung Note สิบ Lite ค่ะ Note สิบ Lite ที่มีคอมเมนต์ถามนะคะว่าจอแท้ Samsung Note สิบ Lite งบประมาณ ห้าพัน ยังซ่อมคุ้มไหมนะคะ ถ้าเราจะเอาจอแท้นะคะ ถามว่าซ่อมคุ้มไหมก็ยังคุ้มอยู่ เนื่องจากว่าตัว Note สิบ Lite เป็นรุ่นที่ใช้ปากกาได้นะคะ ข้อมูลเยอะ ถ้าเราต้องการที่จะซ่อมจอแท้และเอาข้อมูล ก็ยังใช้งานได้ต่อเนื่องอยู่นะคะ ตัว Android เวอร์ชันของตัวเครื่องรู้สึกว่าจะอัพได้ถึง สิบสาม นะ ของลูกค้าที่มาวันก่อนที่หยกเปิดดูดูที่เครื่องลูกค้ามานะคะ แล้วทีเนี้ยเรามาดูว่า Note สิบ Lite เนี่ยหน้าจอมีกี่งาน Note สิบ Lite จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม งานนะคะ คืองาน ที เอฟ ที หรืองานเทียมนะคะ แล้วก็งาน AMOLED อีกจอหนึ่งคือจอแท้นะคะ AMOLED กับจอ ที เอฟ ที หรือจอเทียมจะไม่สามารถใช้ปากกาได้ทั้งคู่นะคะ จะใช้ปากกาได้เฉพาะจอแท้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครต้องการที่อยากได้จอแท้แนะนำให้เปลี่ยนที่ศูนย์นะคะ ถ้าเปลี่ยนที่ศูนย์รวมค่าบริการแล้วก็ตกอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนาะ นี่ประมาณนี้ แต่เราต้องไปติดต่อเองนะคะ เราต้องติดต่อที่ศูนย์เองถึงจะเห็นราคาประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่ากล้องเราโฟกัสเห็นหรือเปล่า ถ้าเราต้องการอยากได้อะไหล่ศูนย์เราสามารถพิมพ์เข้าไปใน Google แล้วเช็คราคาอะไหล่จอ Samsung นะคะ สามารถตรวจเช็คได้ค่ะ ราคาหน้าจอแท้นะคะ อยู่ที่ศูนย์ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท ยังไม่รวมช่างนะคะ ก่อนเข้าไปให้เช็คด้วยว่าศูนย์ที่เราจะไปใช้บริการนะคะ สาขาไหนมีอะไหล่พร้อมเปลี่ยน เนื่องจากว่าเครื่องเป็นรุ่นเก่า บางศูนย์ก็จะไม่มีเลิกผลิตไปแล้วนะคะ ให้มาดูในส่วนของจอเทียมนะคะ ว่าทำไมถึงใช้ปากกาไม่ได้ ทำไมถึงสแกนนิ้วไม่ได้นะคะสำหรับ Note สิบ Lite นะคะ ตัวจอเทียมของ Note สิบ Lite จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นจอ แอล ซี ดี นะคะ จะไม่ใช้งาน AMOLED นะคะ นี่จอ แอล ซี ดี แบบนี้เลย จะหนาแล้วก็ลงไม่สนิทนะคะ แล้วในส่วนของตัวสแกนนิ้วมือจะไม่มี สแกนไม่มีนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นรูที่ไม่ทะลุเลย จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้ว ไอ ซี ก็จะไม่เหมือนกัน ไอ ซี ต่างๆนะคะ จอ AMOLED กับจอเทียม ไอ ซี จะไม่เหมือนกัน ไอ ซี มันจะเม็ดใหญ่กว่า บางทีเราใส่แล้วมันลงไม่สนิท เนื่องจากว่าพวกนี้งานจะไม่เหมือนกันนะคะ งานเทียมกับงาน AMOLED ส่วนจอ AMOLED เนี่ย ก็คือลงสนิทสีสวยสแกนนิ้วได้ เนื่องจากว่าเขามีตัวสแกนตรงนี้นะคะ อันนี้หยกเอามาเทียบให้ดูนะ ตัวนี้จะไม่ใช่ของ Note สิบ Lite นะคะ แต่ว่าให้เทียบดูงาน AMOLED จะเป็นแบบนี้ งาน AMOLED ก็คือจะเป็นจอแบบบางนะคะ แบบบางแบบนี้เลย แล้วก็มีสแกนนิ้วตรงนี้เลยนะคะ ทั้งสองรุ่นเราจะสังเกตเลยว่าไม่มีแพปากกาทั้งคู่นะคะ พอไม่มีแพปากกาเนี่ยก็จะทำให้เราใช้งานปากกาไม่ได้ ฟังก์ชันนั้นจะโดนตัดออกไปทันที ถ้าเราเปลี่ยนจอสองงานนี้นะคะ ในส่วนของจอแท้ทำไมถึงใช้ปากกาได้ เพราะว่าจอแท้จะมีแพปากกามาแบบนี้ อันนี้คือแพปากกา ด้านล่างจะเป็นแพจอนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็คือตัวสแกนนิ้ว สแกนนิ้วมือได้ใช้ปากกาได้นะคะ นี่จะเป็นงานแบบนี้เลย คือจอแท้นะคะ ใครที่จะเปลี่ยนจอแท้ก็ให้ติดต่อสอบถามศูนย์ดูว่าเขายังมีอะไหล่อยู่ไหมนะคะ จอแท้เวลาเราเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนยกโครงเลย อันนี้ให้ดูตัวเครื่องนี้จะเป็นเครื่อง Note สิบ Lite นะคะ คือแพรจอมันจะมาแบบนี้ อันนี้คือแพรปากกานะคะ แพรปากกาแพรจอ ซึ่งสองจอ จอเทียมกับ AMOLED ที่ใช้ปากกาไม่ได้ เนื่องจากว่าแพรตัวนี้ไม่มีมา แพรตัวนี้ไม่มีมาในจอเทียมนะคะ ใครที่ต้องการจอศูนย์ก็ติดต่อที่ศูนย์ ติดต่อสอบถามเขาดูนะคะ ว่าเขามีอะไรอยู่หรือเปล่าเนาะ เพราะตามข้างนอกมีแต่จอเทียมนะคะ ถ้าเราหาจอแท้ตามข้างนอกไม่มีขายนะคะ แล้วก็ราคาแพงกว่าศูนย์ อย่างร้านส่งที่เราเช็คไปนะคะ จอแท้ที่เขามีหยกเคยส่งแอบเคยสั่งมาให้ลูกค้าอยู่ยกโครงเลย ห้าพัน กว่าบาท แล้วเวลาเปลี่ยนจอแท้เนี่ย เรามาประกอบติดกาวแล้วประกันอยู่ที่เราไง เราต้องมานั่งประกันให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานปากกาไม่ได้ นู่นนี่นั่นไม่ได้ติดกาวแล้ว มันไม่มีประกันเนาะ ที่ร้านก็เลยไม่ได้เอารุ่นนี้มาขาย รุ่นนี้ก็คือมีแต่จอเทียมเท่านั้นนะคะ ที่ร้าน ถ้าใครที่จะเอาไปใส่จอเพื่อจะเอาข้อมูลจะใช้เป็นเครื่องสำรองก็ใช้ใช้งานได้อยู่ แต่ไม่สามารถใช้ปากกาได้นั่นเองค่ะ สำหรับของจอของ Samsung Note สิบ Lite นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะเอาอะไรรุ่นไหนมาเล่าสู่กันฟังดีนะคะ